สวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดีคร
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่
ับ
หน่อยสวัสดีค่ะ
ะสวัสดีค่ะ
ตามจนพบจนเจอเนาะครับ เอฟ ซี คนฝันแม่น มาแต่ดำหน้าครับ เอฟ ซีโอ้
เชื่อแต่ลำหน้า
ไปดกกาดำหน้าที่บ่ครับแม่หน่อย
ไปโลกาลำหน้า
บ่ได้ว่านเอาสมบ่ครับ
บ่
อืม
ไปโลกาลำหน้า
ครับ
ลุกเกิดมาก็ลุกขึ้นมาแล้วปวดแอวบ่ลุกขึ้นบ่ไหลเลยบัด
อ่ะ <laughs> ครับเอา
ลุกขึ้นบ่ได้
ลุกขึ้นบ่ได้เลยเนาะมื้อนี้
แม่นเจ็บแอวบ่เลย
อ่าครับ มาเข้าตัวเลขกันดีกว่าเนาะครับ เอฟ ซี งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับไปตามตัวมาแต่อยู่ทุ่งนาพุ่นครับ เอฟ ซี เนาะฝันดีที่บ่ครับแม่หน่อย
ฝันเมื่อคืนนี่
ครับ
โทษเด้อ
ครับผม
ฝันว่าเขาเอาลูกน้อยมาเอาลูกลูกมาให้สี่คน
ลูกน้อย
แม่น
ครับผม
ลูกน้อยสี่คน
ครับ
แฝดแฝดหญิงสองชายสอง
หญิงสองชายสอง
แม่นเขามาให้
หญิงสอง หญิงสองชายสองปากกามาจดไว้นะครับ เอฟ ซี ทีมงานแอดมินครับจังไดอีกครับบาดนี้
เขาว่าอันหูพ่อแม่แหววเขาว่าอันเขามาให้เลี้ยง
เขามาเอามาให้เลี้ยง
มาให้เลี้ยง
ครับผม
สองคนนั่นสองคนนั่นเลี้ยงเขาสามเดือนก็สิมาเอา
อืมสามเดือนยังสิมาเอา
แม่น
ครับ
สองคนก็ให้
หญิงสองชายสอง
แม่นให้เขาว่าให้เลือกเอาว่าซั่น
ครับ ครับ
เขาว่า
ครับ
ให้เลือกเอา
ครับ
สิเอาคู่หญิงคือคู่ชายว่าเขาว่า
ครับผม
อืม
ครับ
เขาให้เลือกเอาคู่หญิงคู่หญิงพ่อแม่แหววเขาว่าสิเอาคู่คู่หญิงนี่แหล้วเขาจะฟ้องว่า
ครับผม
คู่ชายเขาเอาเมื่อ
ครับ
ไปแล้วจังไดจังความฝันว่าเอาบาดนี้จังไดจังตื่นมาเขามาเมื่อเอาอีกบ่เอาเมื่อเบิดเลยบัดนี้
เมื่อเบิดเลย
เบิดเลย
ว้ายโอ้ย
ตายเด้จังไดจังเป็นแนว
ครับ
บาดนี้ตื่นมาเขามามาให้อีกบัดนี้
เอาไผล่ะมาให้อีก
ลูกอีกบัดนี้
เอาลูกมาแต่ไสอีกบาดนี้
ผู้เก่านั่นละ
ผู้เก่านั่นเอามาให้อีก
แม่นมาอีกสองคนเขาอีขานเดีย
สองคน อืมขี้คร้านเลี้ยงโอ้
เขาอีขานเดียสี่คน
ครับรวมรวมกันแล้วเป็นสี่คน
เป็นสี่คน
ครับ
เขาว่าเอาซะแล้วเจ้าข่อยสิโอนให้ว่าซั่น
อืม อืมครับ
เขาว่า ก็เลือกเอาเอาคู่หญิงคู่ชายเขาว่าเลือกเอาเจ้าของเลยเอาคู่หญิงเดียวว่าซั่น
ครับ ครับ
บ่เอาบ่ได้ว่าซั่นต้องเอาแนวนี้ว่าซั่น
ผู้หญิง ผู้หญิงก็น้ำสีครับ
เขาเอาเขาเขาเขาว่าเอาหนึ่งชายหนึ่งเขาว่า
อืม ครับหญิงหนึ่งชายหนึ่งครับอืม
จังแม่น บาดนี้เจ้าของก็เลยเลือกเอาว่า
ครับ
เอาก็เอาเอาก็เอาเลยบัดนี้
ครับ
เอาหนึ่งชายหนึ่งเอาก็เอาว่าซั่น
ครับเอาครับ
เอาไปเอามา
ครับ
เขาถิ่มนมให้บัดนี้นมให้เกือบสิบกว่าขวด
ครับ สิบกว่าขวด
แม่นถิ่มนมป๋องน่ะ
ครับผม สิบขวดก็สิหนึ่งศูนย์แล้วเนาะครับ เอฟ ซี ครับครับจั่งใดอีกครับบาดนี้
เขาก็เลยเลี้ยงกันใหญ่เลยว่าซั่นเขาว่า
ครับ
เลี้ยงกันใหญ่เขาว่า บาดนี้เลี้ยงก็ได้กับปีสองปีแล้วเอามาอีกบัดนี้
เอาหยังมาอีกครับ
ลูกอีกบัดนี้
เอาลูกมาแต่ไสอีกบาดนี้
มาจับเลี้ยงไงเขาก็เมื่อบัด
เอาเมื่อแล้วเอาผู้ใหม่มาให้เลี้ยงอีกโอ
เอามาเอียงมันผู้มามาอีกให้เลี้ยงอีก้บัดตายเด้บ่ไหวบ่ไหวเนี่ยนี่ว่าซั่น
ยบ่ไหวบ่ไหวแนว บ่ไหวเลยแนวนี้
บ่ไหว
ครับ ผู้ใดล่ะเอามาให้กะว่าแม่หน่อย
คนอยู่อันนี่ละคนอยู่กับบ้านนี่
คนอยู่กับบ้านเนาะโอ้
แม่นคนอยู่กับบ้านนี่ล่ะ
ตัวเลขฮะเอา
เขาออก เขาออกลูกเขาออกลูกสี่คน
ออกลูกสี่คน
แฝด
แฝดสี่
แฝดสี่
ครับผม
แม่น
สุดยอด สุดยอด เอาบอกเลขเลยครับแม่หน่อยเพิ่นเพิ่นมาบอกเลขบอกหวยอยู่บ่ล่ะครับผู้เพิ่นเอามาให้นั่นน่ะ
เขาว่าอันยิ่งหนึ่งชายหนึ่งเขาว่าอันผู้หนึ่งอีผู้หญิงผู้หนึ่งนั่นมือเล็บมือเล็บมือมีมีสี่มีสี่นิ้ว
สี่นิ้ว
แม่น
เอาครับผม
มีสี่นิ้ว
ครับ
บาดนี้ข้างหนึ่งข้างหนึ่งนั่นห้าข้างหนึ่งห้าข้างหนึ่งสี่
ข้างหนึ่งห้าหนึ่งห้าข้างหนึ่งสี่ข้างหนึ่งห้า
แม่น
ครับ เห็นเลขเฮ็ดหยังบ่เห็นหยังบ่ล่ะครับแม่หน่อยกับตัวเล็กน้อยนั่นน่ะ
ตื่นมานี่มันมานี่ให้มันโทษเด้อ
ครับ
มาเมียนขี้เมียนเหี่ยวให้มัน
ขี่อีก โอ้
ขี้อีกต่างหาก
ย ตาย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 มีแต่แนวเนาะเอาฟังให้สุดครับ
ตายเด้แต่ได้เป็นเนี่ย มีแต่เนี่ย ขี้อีกบาด
ครับ
เมียนให้ขี้เมียนเหี่ยวให้เพี้ยนบ่ออกให้อย่างดีบัด
ครับ
เอาแป้งโพกให้บัดอาบน้ำให้ก็เอานอนกินนมนอน
ครับ ครับ
ตื่นมาขี้อีกบัดตายอีกโอ้เอาไปยังอีกก็เลยเป็นอย่างนี้
ขี่อีกแล้วโอ้ย อิหยังอีกบาดนี่
เมียนแต่ขี้มึงนี่เนาะมันมาอยู่นอนว่าซั่น
งูเลขบ่น้อบาดนี่ ครับ
เอาไปเอามาไปพาไปอาบน้ำอยู่สระ
ครับ
ล้างก้นล้างขาอยู่สระ
ครับ
เอาขึ้นมาจังไดจังเบิ่งเกิงเลยบัด
เบิ่งกึ่งเลยบ่ครับ
แม่น
มาแล้วบาดนี้มาแล้ว เบิ่งเกิ่งอิหยังครับ เบิ่งเกิ่ง
บ่เขียนไว้ว่าจังไดจังไดจังว่าสองหกแปดสี่เจ็ด
สองหกแปดแล้วก็สี่เจ็ด
แม่น
อืม
จังไดเป็นเนี่ย
คนละวรรคอยู่บ่ล่ะครับ
คนละวรรค
สีไหนครับ
สีแดง
สองหกแปด
สี่เจ็ด
แล้วก็สี่เจ็ด
แม่น
เห็นอยู่บ่อนใดคะ
อืม
เห็นโถเด้อเห็นหมองกดมันนี่ล่ะ
ก้นเด็กน้อยนั่น
แม่นคนเล็กน้อย
อืม ครับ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 
ผู้หนึ่งอ่ะอีผู้ผู้ชายนั่นบักผู้ชายนั่นโถเด้อ
ครับ
บักผู้ชายนั่นมีบักผู้ชายนั่นเบิ่งเบิ่งอยู่ด่างกดนี่มันยังไงยังเบิ่งเกิงอยู่ในกดมัน
ตัวไหนเบิ่งเกิ่งในก้น
สองสี่แปดโอ้สองหกแปด
สองหกแปด
แม่น
อืม
อีผู้หญิงนั่นโถเด้อเบิ่งซั่นนั่นก็มันก็สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
แม่น
ครับ อ้าว ได้มาแล้วครับ
<laughs>
ได้มาแล้วสุดยอดเนาะครับเนาะ
อืมแม่น
แต่คันถ้า เอฟ ซี สิแปลก็แปลได้เด้อครับเนาะ
แม่น
นุ่มสิบขวด ยิ่งหนึ่งยิ่งสองชายสอง
แม่น
อาจสิเป็นสี่สองสามก็ได้คันถ้ามัน เพราะว่าสองกับสองบวกกันก็เป็นสี่
แม่น
แล้วก็สามเดือนเนาะเอามาเลี้ยงไว้สามเดือนอ่าให้แอดมินจดไว้อีกนะสี่สองสามตัวนี้
แม่น
แปลให้นะครับแม่หน่อย สุดยอดเลยครับ เอฟ ซี งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ นี่ล่ะขอให้มีโชคใหญ่ครับอ่ะจดมาเลยครับ หาข้าวหนึ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งจดให้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับเนาะ ครับผม มีหยังอีกครับแม่น้อยบาดนี่
เบิดอะ
เบิดซ้ำนี่อุ้ยขอบคุณครับ
แม่น
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะแม่หน่อย สวัสดีค่ะ
นี่ตัวเลขของแม่น้อยครับ คันถามันบ่าวแอมเลาะทุ่งแปลนี่สิเป็นสี่สองสามเด้อครับ เอฟ ซี แต่หนึ่งศูนย์เนี่ยก็กันไว้ครับนี่นมสิบขวดนี่นี่นี่จดไว้อยู่นี่นมสิบขวดนี่ ยิ่งสองไส้สองเอามาเลี้ยงสามเดือนเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ บวกกันก็เป็นสี่สองสามครับแล้วก็เห็นอยู่ในก้นเด็กน้อยครับสองหก สองหกแปดตัดเลนครับเลขสองตัวสี่เจ็ดสี่เจ็ดครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขอให้มีโชคใหญ่ครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมโลทงกับศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าเพิ่งไปใส่ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมโลทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ